ที่ดินสทกคืออะไร ที่ดินสทกหรือสิทธิทำกินนะครับ ก็คือหนังสือที่ราชการเขาออกให้เพื่อให้ประชาชนมีสิทธิ์ทำกินในพื้นที่ป่าไม้ ซึ่งทางกรมป่าไม้จะเป็นผู้ออกให้นะครับ หากประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์ไม่ทำประโยชน์ในพื้นที่ ปล่อยรกร้างติดต่อกันเกินกว่า 2 ปี ทางกรมป่าไม้ก็สามารถที่จะยึดคืนได้ทันที ที่ดินประเภทนี้ออกโฉนดไม่ได้นะครับ ซื้อขายหรือโอนสิทธิ์กันก็ไม่ได้ทำได้เพียงตกทอดให้กับทายาททำการเกษตรต่อไปเท่านั้นนะครับ